สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาดูไก่ตัวใหญ่ที่ฟาร์มตากันนะครับ ไก่ตัวนี้ผมไปซื้อมันที่ตลาดนัด ตอนที่มันตัวเล็กๆ มันน่ารักครับ ตอนนั้นไก่ถูกพ่นสีเป็นสีเขียวสีแดง ผ่านไปหลายเดือน ตอนนี้ตัวมันใหญ่มาก ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ